นี่คือ welcome drink welcome drink welcome drink เพื่อนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
welcome drink มันมาแล้วพี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันขยับแล้ว ปั๊มโอ้ยเกี่ยวเลยมันรอมาได้ไงวะ
ไหนเราไปไหนอะ
ไปเดี๋ยววันนี้เราไปปล้นเรือดำน้ำดีกว่า
เออตรงกันจังวะ
เดี๋ยวนะไอ้รถชมพูชมพูข้างหลังคือรถอะไรอ่ะเพื่อนเราปะ เหมือนมันมีรถหุ้มเกราะวิ่งตามมา นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่โดนบึ้มใช่ไหม
ใช่โดนบึ้มไปแล้วเออมันอยู่แถวนี้อยู่เลยชื่ออะไรนะ มันชื่อซามาเต้อะไรอย่างแหละ
โอ้เหรอ
ไม่รู้ไงวะ มาแล้ว
กูว่ามันลอยอยู่เลย
ไอ้คนน้อยก็เพราะโปรเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย
โอ้มันเหยียบมันเหยียบมันเหยียบ มันอยู่ขวามือไอคิว
ไม่ขึ้น กดปืนไม่ได้อะเรา ค้างไม่กดปืนไม่ได้
กดแถบค้างพี่กดแถบค้าง
ไม่ขึ้น
เอาทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ใครเนี่ย
แต่ค้างไม่ได้
โอ้ยเฮียมันใช้โปรรถมันบินได้ทุกคน
เป็นไงพี่ว่าแล้วโปร
<laughs> ไอ้เฮียรถมันบินได้ เดี๋ยวย้ายเซิร์ฟก่อนนะแมงเอ้ย
แล้วกูตายนี่เสียตังค์ไหมเนี่ย
ไม่เสียไม่เสีย
ทำไมตังค์กูลดลงไปเรื่อยๆเลยวะ
เออเสียนิดนึงก็ได้ <laughs> มารับเราเพื่อน มารับเราเพื่อน
ที่มึงรับกูจริงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราต้องหาเงินเว้ย เดี๋ยวมึงเห็นร้านนี้ไหมเดี๋ยวมึงเข้าไปนะแล้วมึงเอาปืนจ่อมันทิ้งไว้เว้ย เออ
แล้วมึงอะ
กูดูร้านเราตรงนี้ไง
มันคือ quest เหรอวะ
เออมันคือ quest มันคือ quest ปล้นร้านสะดวกซื้อ เฮียกินน้ำเฉยไอ้สัสอยู่ๆเพื่อนกูก็คอแห้งไอ้เหี้ยคอแห้งเหรอ
กูเติมเลือดมาแป๊บนึงไอ้เหี้ยเลือดกูเหลืออยู่ครึ่งเดียว ไปตรงไหนวะเนี่ย
เออ ภารกิจนี้คือไปที่ โรเจอร์
เฮ้ยไอ้เหี้ย
Scrapyard โอ้โห ไอ้เหี้ยดิฟ
ร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงไม่สุดยอดกันวะ
ร้อยแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยแล้ว
ไอ้เกมนี้มีระบบแก้ไขอยู่มึงเราต้องทำได้ดิวะ เออซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายเออ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไปกดแค่ฝั่งเดียวกดเออเออ ไปได้ยัง